การเจรจา Reciprocal Tariff กับทางอเมริกา อย่างสรุปดังนี้นะครับ ผมคิดว่าการเยือนสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะครับ เราได้พบทั้ง ภาครัฐซึ่งเป็นระดับนโยบาย เราได้ พบกับภาคเอกชน ซึ่งเป็น บริษัทที่ลงทุน จำนวนค่อนข้างสูงในประเทศไทย และลงทุนมายาวนานนะครับ แล้วก็อยากอยู่กับประเทศไทยต่อ อีกส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญมากครับจะเกี่ยวกับภาคของเกษตรกรของสหรัฐ ซึ่งเป็นภาคที่ระดับนโยบายให้ความสำคัญมากนะครับ เราได้พบ 3 กลุ่มนี้ เพราะทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับที่เราได้พบเนี่ยทำให้เราได้เข้าใจถึง ผลของคนที่เกี่ยวข้องนำไปซึ่งระดับนโยบายที่จะตัดสินใจ หรือ policy maker นะครับเขาคงเอาปัจจัยเหล่านี้ไปพิจารณาด้วยนอกเหนือจากการยื่น อัตราภาษี
대 한항공에서 탑승 안내 말씀 드 리겠 습 니 다.
ดังนั้นสำหรับวันนี้นะครับก็
쿠 알라룸푸르행
สำหรับประเทศไทยแล้วผมถือว่าเป็นการ
대한 항공 671 편의 탑승이 시 작되었으니
พบกันอย่างเป็นทางการ ในระดับนโยบาย
의 석 지
นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
249번 탑승 부로 이동해 주시기 바랍니 다.
คนแรกเลยนะครับที
감사합니 다.
่ ผมได้พบก็คือท่านทูตเกียร์ หรือท่านทูตการค้านะครับ ซึ่งเป็นผู้บริหาร ระดับสูงสุด
May I have your attention, please?
ของสำนักงานผู้แทนการค้าของสหรัฐ
This is a boarding call for Korean Air Flight
แล้วก็ได้มีโอกาสพบอีกท่านหนึ่งครับ คือรัฐมนตรี
671 bound for Kuala Lumpur.
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา
Please proceed promptly
นะครับ แล้วได้ พบระดับ
to gate number
ผู้ปฏิบัติและก็ระดับนโยบายทั้งสองท่านนะครับ
249 to board your flight.
ทั้งนี้ทำให้เรา ในการเจอเนี่ยนะครับ เราได้ feedback มาส่วนที่สำคัญมากครับว่า ทำให้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความเชื่อมั่น และก็มั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยครับเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจมายาวนาน แล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย นอกจากนั้นก็จะทำให้เราเข้าใจแนวคิดของผู้บริหารสูงนะครับ ในระหว่างที่มีการเจรจาและพูดคุยกันมากขึ้นว่า ลึกๆแล้วนะครับว่า ต้องการในสิ่งใด นอกเหนือจากที่เราเข้าใจนะครับ เพื่อจะนำไปประกอบการระดับการทำงานและเจรจาในระดับเทคนิคต่อไป การเจรจาวันนี้ ข้อสรุปแล้วผมคิดว่าเป็นไปด้วยดี ทางสหรัฐเองก็กล่าวขอบคุณนะครับ ที่ไทยมีความกระตือรือร้นในการที่เข้าร่วมเจรจาในวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้บอกว่านะครับเราจะรับ feedback ที่ได้วันนี้นะครับ กลับไป จัดทำข้อเสนอใหม่เพิ่มเติมนะครับ เพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ผมคิดว่าทั้งผมและคณะทำงานนะครับกลับไปคงจะต้อง ทำงานกันให้หนักมากขึ้น เพื่อปรับเงื่อนไขที่เราเสนอให้เกิดความชัดเจน และเข้าใจว่า เป็นผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย นะครับเพื่อจะได้ข้อ ตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อไปครับ ผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าจุดยืนของคณะทำงานหรือของพวกเราเนี่ยนะครับคือข้อตกลงที่เมื่อตกลงแล้วเป็นข้อตกลงที่ปฏิบัติได้ ยั่งยืน แล้วก็เป็นข้อตกลงที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือที่เราพูดว่า win-win solution นะครับ ดังนั้นแม้ว่าการเจรจา ยังไม่ได้ ผลสุดท้ายก็แปลว่าเรายังคงต้องทำงานกันต่อไปนะครับเพื่อให้ได้บรรลุซึ่งประโยชน์สูงสุดของทั้งสองประเทศ